วิธีการเพิ่มทีวีอนุสิทธิ์ฮับเครื่องให้เฮาในแอป l a ซ a ด้ถ้าหากว่าภัยที่ต้องการสั่งเบอร์ไทยฝากแอดสำหรังเงินค่าเครื่อง Lazada s h o อ e, ปปโอนเงินและต้องการสั่งเครื่องหรือว่าสั่งระเป็นก็สามารถติดต่อสอบถามแอดได้เด้อ สำหรับวิธีการเพิ่มที่อ,อนุสิทธิ์แมนแอดจะแนะนำไปเอา TU อยู่แอปพลิเคชันของเพิ่นหรือสามารถไปสอบถามอยู่ผ่านเพจหรือผ่านวอตแอปเพื่อเอาู u การจัดส่งอยู่สาขาตองขายได้เลยแต่ว่าแอดจะแนะนำเอาผ่านแอปพลิเคชันของเพิ่นตัวนี้ถ้าหากว่าภายที่ว่าบบมีแอปพลิเคชันแมนให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้เลยแล้วหลังจากนั้นทําการลงทะเบียนเข้าสู่ระบบให้เป็นเทียมห้อยก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้คือแอดเลยแล้ว ให้ทำการกดที่เมนูบวกบอรน,นี้หลังจากนั้นกดที่ส่งไทยลาวก็จะเห็นทีู่บริษัทอนุสิธ์ฮับเครื่องไทลาวขึ้นมาแบบนี้เลยแอดแนะนําว่าให้ตั้งใจติดตามเลยเบื้องคดีเนาะวิธีการเพิ่มทีวีมันจะสําคัญหลายเนื่องจากว่าถ้าหากมาเพิ่มทีวีผิดอนุสิทธิ์ก็จะบูฮู้ว่าจะส่งทีวีให้ผาดังนั้นแอดแนะนําว่าติดตามและทดลองเฮ็ดให้มันถูกต้องตามที่แอดแนะนําเด้อทาการเปิดแอป ลาซาด้าขึ้นมาได้เลยแล้วกดทีบัญสีกดทีการตั้งค่าบนนี้แล้วกดทีสมุดที่อยู่อันนี้แมนทีอยู่ทีแอดเพิ่มเข้ามากน้านี้เดี๋ยวแอดจะขอลบออกก่อนวิธีการลบไง่ายเลยปัดไปทางซ้ายมือแล้วกดลบแบบนี้กดทีลบได้เลยจะสังเกตเห็นว่าทีอยู่ถือลบออกไปเป็นเทียบห้อยแล้วสำหรับวิธีการเพิ่มทีอยู่แมนให้กดทีเพิ่มทีอยู่ บอนซือน้ำสกุลแมนไฮไซอนุสิทธ์เอ็กซ์เพรสชทยลาและห้องที่2แมนไฮไซเบอร์ทัของบริษัทอนุสิทธ์ที่เพิ่นหับเครื่องให้เฮาอยู่ฝั่งไทยอันนี้จากโบแมนเบอร์ของเขาเด้อต้องเป็นเบอร์ทัของบริษัทอนุสิทธ์ที่เพิ่นจะหับเครื่องให้เฮาเอามาใส่บอลน,นี้เลยสําหรับบอลเลขทีซอยถนนคําไปก่อนกลับไปที่แอปอนุสิทธิ์ก่อนสังเกตเห็นบอลน,นี้ว่าบ้านเลขที่ตําบลโพไซ อำเภอจังหวัดหนองคายรหัสไปรษณีย์43000แล้วให้กลับไปที่แอปราซดากันก่อนแล้วให้เลือกที่ตำบลตามที่ที่อยู่อนุสิตเพิ่นไห้มาโดยโดยการโกดทีบอน,นี้แล้วเลือกที่หนองคายเขตเมืองหนองคาย เลือกไปสนี C 3 0 0แล้วหลังจากนั้นก็ให้เลือกที่ตำบลโพไซตัวนี้แอดบริษัยเองเดอ้อตัวนี้จะเป็นตามทีู่ u ของอนุสิ์ที่เพิ่นใหมาต้องถึกต้องตามเพิ่นเดอ้อหลังจากนั้นกลับไปที่แอปอนุสิทธิ์อีกครั้งหนึง่งแล้วให้ copy บอนคำว,ว่าเลขทีมาใส่บอนบ้านเลขทีแบบนี้เลยหรือเขาสามารถพิมพ์ใส่ก็ได้หลังจากนั้นก็ไป copy รัด Q7 ับ Q7 ตัวนี้แมนสามารถพิมพ์ใส่ก็ได้เดอ้อ ถ้าหากว่าแนะนําแอดก็อยากให้พิมพ์ใส่เพราะมันจะง่ายกว่าเหตุผลที่ว่าแอดบ่เอาตําบลจังหวัดและเลขไปรษณียีเพราะว่าแอดได้เพิ่มเข่าห้องก่อนานนี้แล้วหลังจากนั้นใส่ด้านหลังได้เลยจะเห็นประมาณนี้แล้วให้ใส่คําว่าส่งต่อทั้งหมดนี้ต้องเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยเด้อตามด้วยซือที่เป็นพยางเดียวหรือสองพยาง ใส่ซื้อลิ้นก็ได้ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์แปดตัวเลขได้เลยเบอร์ต้องเป็นเบอร์ตนเองและก็เป็นเบอร์ที่ลงทะเบียนกับแอปเป็นที่ยบร้อยแล้วเด้อจึงจะเอามาลงเพราะว่าแอปอนุสิทธิ์เวลาส่งบินเพิ่นจากบสส่งบินให้เฮาเฮาต้องไปเอาบินผ่านระบบของเพิ่นหลังจากนั้นตามด้วยสาขาที่ต้องการเอาลงแอปจะเอาลงสาขาสีไขมอเมืองสีโคตบองขอแขวงนครหลวง ภัยที่อยู่ทางแขวงเมนใ้ใสซตามสาขาที่ตัวเองจะเอาลงได้เลยเด้ออนุสิทธิ์เพื่อนจะจัดทรงให้ทั่วประเทศเลยแอดขอย้ําว่าให้เขียนเป็นภาษาไทยเท่านั้นเด้อแอดเห็นหลายคนเขียนภาษาลาวสซแอดขอย้ําว่าห้ามเขียนภาษาลาวไซเด้อหลังจากที่ไ่ครบถวนแล้วก๊อปปี้เอาห้องนี้ทั้งหมดเลยแล้วออกมาวางใส่ห้องสุดท้ายแบบนี้ได้เลยเด้อหลังจากนั้นกดทีที่ทํางานแล้วกดทีบันทึกได้เลย จะสร้างเกียตเห็นว่าที่ยูถึกเพิ่มขึ้นมาเป็นเทียมพอยแล้วเพียง่เท่าออนี้ก็สามารถเพิ่มที่ยูอนุสิ์เข้าแอปลาสต้าได้แล้วหลังจากนั้นก็สามารถเพิ่มสินค้าสั่งเครื่องสินค้าหรือว่าช้อปปิ้งได้ตามใจเลยเด้อถ้าว่าแอดอธิบายชัดเจนสอนเข้าใจง่ายและเฮาเรียนรู้สามารถปฏิบัติตามได้แอดขอฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจใแอดศึกษาและพัฒนาคลิปดีๆมาแนะนำทุกคนเด้อ